รู้ไหมครับวงแหวนครัชบนสว่านตรงนี้ใช้งานยังไง อยากรู้เดี๋ยวจัดให้ ปกติวงแหวนของสว่านตัวนี้จะปรับได้ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบระดับครับ โดยการใช้งานวงแหวนตัวนี้เราต้องใช้กับโหมดขันสกรู กรณีการใช้งานอย่างเช่นการขันสกรูที่ผนังเบาแบบนี้ ถ้าเราใช้โหมดสว่านขันสกรูก็จะจมจนแตกแบบนี้ครับ ใช้โหมดขันสกรูของสว่านและปรับไปที่เบอร์น้อยๆก่อนนะครับ อย่างเช่นเบอร์สี่ และลองขันสกรูเข้าผนังดู จะเห็นว่าคลัตช์ทำงานนะครับ สกรูขันไม่ลง ปรับเบอร์เพิ่มขึ้นอีกสักสองระดับ แล้วขันใหม่อีกทีครับ แบบนี้หัวสกรูจะยังจมไม่มิด เราก็ปรับวงแหวนเพิ่มนะครับ หาระดับที่ขันเข้าจนสกรูจมมิดแต่แผ่นไม่แตก ซึ่งแบบนี้เราจะได้รูสกรูที่เสมอกับแผ่นครับ หรือถ้าใครขันแม่นๆ จะใช้วิธีค่อยๆยั้งเองก็ได้นะครับ มือใหม่ลองเอาไปทำกันดู